สวัสดีครับ ช่องชีวิตคิดบวกนะครับ วันนี้มาไล่ มาดูหน้าฝนครับ ตอนนี้ ปลายเดือนสิงหาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูไผ่ตรงกันนะครับ แล้วก็ไปดูไผ่หวานกันครับ ครับไผ่ตรงกอเดิมครับกอนี้เป็น ยี่สิบกว่าปีแล้ว ครับ นี่ก็ได้กินแล้วนะครับ ความสูงก็นี่นะครับ คืบถ้า ถ้าวัดจากคืบ ก็ประมาณสองคืบ แทงกำลังพอดีครับนี่ แล้วก็มีแทงไป เที่ยวๆแทงไปเป็นสิบหน่อ ทีนี้ก็ นะกำลังโผล่นะฮะ นะกำลังโผล่ ใช่หมดนะครับนี่ใช่หมดนะครับ นี่นี่ครับนี่ก็ใช่นะครับเนี่ย นะครับ ทางนู้นก็เดี๋ยวมดแดงเยอะมดส้มเยอะ ครับอยู่ข้างในนู้นก็มี ข้างในนู้นก็มี มองเห็นไหมครับ เอาดำๆมานะ ไม่ค่อยได้สนใจครับ งาน ในเมืองก็ทำไป เกษตรก็ทำไปครับ แบบพอเพียง วิถีคนมีเวลาน้อย ปาล์มก็เริ่มสุกแล้วครับเริ่มแทงได้บ้างแล้ว แต่ค่าขนม นี่ครับ สลายน้อยๆ ก็ได้ค่าขนม ครับเดี๋ยวจะไปดู ไผ่หวานครับ ดูไผ่หวานปลูกไว้ตั้งแต่เราปลูกแล้วก็ ติดตามก่อนจะไปถึงก็มีน้ำ มีมะพร้าวน้ำหอมครับแซม ตามมานะครับ ว่าความเป็นไปยังไง ปลูกแล้วเป็นยังไง เดือน เดือนกว่ามาครั้งหนึ่งทำได้ไหม นะครับ อันนี้เอาเพชรน้ำผึ้ง เพชรน้ำผึ้งก่อนที่เราเคยทำคลิปไว้ครับคลิปแรกๆนะครับ ตอนนี้รอดนะครับตรงนี้แบบนี้ ชัวร์ๆครับ แตกหน่อมาหลายหน่อแล้ว เนี่ยมันจะมีหลายลำต้นแล้วนะครับ ประมาณสิบลำแล้ว ใช้ได้แล้วครับปีหน้านี่ใช้ได้แล้วครับฝนหน้านี่เริ่มแทงแล้ว ปีนี้ให้เขาโตก่อน เดี๋ยวเราไปดู ไผ่หวานไผ่หวานเขียวครับ ครับหลังที่เราชำแล้วก็เรามาปลูกใหม่ ปลูกที่แล้วก็ตายครับเราก็ปลูกใหม่อีก นี่พอชำแล้วพอได้แล้วรัดแล้วก็มาลง ตรงนี้ลก จะให้ดูว่าต้นที่ไม่ตายครับปลูกพร้อมกันสามต้น ปลูกเพิ่มทีละครั้งนิด ครั้งนั้นสองสามต้นครับอ่าตัวนี้รอด เห็นไหมครับ เห็นไหมครับรอดแล้ว มีหน่อขึ้นมาแบบนี้รอดแล้วครับ นะครับ นี่ไผ่ไผ่หวานเขียวอีสานนะครับเรียกไผ่เขียวอีสาน ก็มีกล้วยไข่แบบ ไม่ค่อยงามครับมันไม่ได้บำรุง แล้วก็คนงานครับคนงานก็ช่วยไปครับคนงาน คนงานเป็นแม่บ้านเป็นทุกอย่างครับ ก็ปลูก ปลูกใหม่อีกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอดไม่รอดนะครับ ต้นที่รอดก็มีต้นที่ไม่รอดก็มี เดี๋ยวนี้ปลูก สามต้น นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่ามันรอดไม่รอดคลิปหน้า เดี๋ยวที่แล้วมาก็ ว่างตอนนี้โควิดระบาดเยอะ มาอยู่อาทิตย์หนึ่ง เตียนไปครับ เตียนไป อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามนะครับสอบถามได้ครับ มาพูดคุยกันได้ปลูกปาล์มเป็นยังไงนู่นนี่นั่นก็ ระบบน้ำ นะครับ ระบบวางทุ่งวางท่อนี่ปรึกษาได้ครับ ข้างในมันก็จะล่มๆหน่อย มีมะพร้าวน้ำหอมมีมะพร้าวแกง ตัวนี้มะพร้าวแกงครับมะพร้าวกินเอ่อมะพร้าวกะทินะฮะ เรามาคั้นทำกะทิครับมะพร้าวขูด โอเคดังนั้นคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับฝากคนเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ครับสวัสดีครับ